ไม่ใช่แค่ดีแต่ต้องดีที่สุด นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณต้องมีไทยออร์แกนิก วันนี้ขอนำเสนอ สารสกัดจากกระชายขาว ในรูปแบบแคปซูล นี่คือผลิตภัณฑ์ที่รวมสารสำคัญถึง สาม ชนิด ไว้ในหนึ่งแคปซูล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกระชายให้สูงยิ่งขึ้นถึง สอง เท่า เบต้ากลูแคนช่วยกระตุ้นเพิ่มภูมิคุ้มกันของเม็ดเลือดขาว และวิตามินซีจากมะขามป้อม วิตามินซีสูงที่สุด แก้หวัด แก้ไอ เพิ่มภูมิต้านทาน แคปซูลกระชายแบรนด์ไทยออร์แกนิก เราใส่ใจทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเลือกคัดเกรดของกระชายสด ส่งตรงสู่โรงงาน ด้วยกรรมวิธีและนวัตกรรมที่ดีที่สุด เพื่อให้ได้กระชายที่ใกล้เคียงกระชายสดมากที่สุด freeze dry อบเย็นไม่ผ่านความร้อน เพื่อคงสารสำคัญในกระชายได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแตกต่างจากกระชายตามท้องตลาดที่ใช้วิธีตากแห้งและอบโดยผ่านความร้อน หาซื้อได้ในราคาที่ถูก แคปซูลกระชายแบรนด์ไทยออร์แกนิก วันนี้ขอนำเสนอราคาสุดพิเศษ ลดสูงสุดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกล่อง หกสิบ แคปซูล ปกติ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับคนรักสุขภาพ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สองกล่อง ปกติราคา สองพันห้าร้อยสี่สิบ บาท เราไม่ขาย เราขาย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองกล่อง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท การันตีคุณภาพ ด้วยอย.และ จี เอ็ม พี มาตรฐานระดับสากล คุณภาพความปลอดภัยจนเป็นที่มั่นใจของผู้บริโภค